เกือบไปแล้วครับ มาไถที่ครับ ไว้ปลูกกล้วย พอดีตรงนี้จะเป็นเหมือนร่องน้ำเก่าครับ อันนี้น่าจะฝังอยู่ในดินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะรอดไหม อันนี้กระดองบิ่นไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่งโดนผานไถเปล่า โอเคครับยังรอด น่าจะรอดนะครับ เพราะว่าขยับอยู่ เกือบไปแล้วครับ ถ้าโดนกลางผานนี่เรียบร้อยเลยครับ แต่กระดองมีรอยบิ่นอันนี้น่าจะไม่ใช่ครับ ดีนะครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยลงคลองต่อครับ นู่นครับคลองน้ำจะอยู่ริมป่าทางนู้นนะครับ ทางกอไผ่ อันนี้ไถไว้ลงกล้วยนะครับ จะไว้บกกล้วยดินค่อนข้างฟูมากเลยครับ ดินร่วนดีครับแปลงนี้ ขนาดไถผานสามยังดินยังไม่เป็นก้อนเลยครับ พอดีฝนตกช่วยก็ทำให้ดินไถง่ายขึ้นหน่อยๆก็ดินร่วนมากเลยครับ อันนี้จะเป็นป่ากล้วยเขากล้วยไก่กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่แปลงเก่า ก็ได้ตัดขายอยู่ครับ เครือใหญ่ๆก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับ ฝนตกลมแรงครับหัก ก็มีหักแต่ก็ไม่เยอะครับหักไม่กี่ต้น คลองตรงนี้จะไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าไม่ได้กั้นฝายไว้ ก็เดี๋ยวจะไปปล่อยข้างบนครับเต่านี่ครับ เจอลมครับหัก เครือนั้นก็ตัดได้แล้วครับลูกกลมๆเลยครับ นี่มาถึงตรงต้นขนุน เหมือนที่เคยถ่ายลงไว้นะครับ ครับ ต้นใหญ่ครับขนุนต้นนี้ เดี๋ยวจะไปปล่อยริมนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดกล้องไว้แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ผมจะไถอยู่ฝั่งฟากป่ากล้วยฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปปล่อยในคลองครับ น่าจะกลับลงคลองไม่ทันครับ หรือว่าลงหาแหล่งน้ำไม่ทันก็เลยฝังอยู่ในดินครับ ก็เดี๋ยวจะไปปล่อย อันนี้จะเป็นเอาไว้ปลูกผักครับ ก็เดี๋ยวจะไปปล่อยลงคลองต่อครับ นี่จะผ่านตรงรังนกนะครับ ก็ยังไม่ฟักเป็นตัวครับ ก็จะไม่ไปดูใกล้มากนะครับ อันนี้เป็นรังนกที่เคยถ่ายลงคลิปไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยลงคลองเลยครับ ไม่รู้ว่าถ้าโดนผานจะเข้าหรือเปล่านะครับ กระดองแข็ง แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าผานรถไถก็คม แล้วก็หนัก ตอนนี้น้ำคลองก็ยังพอมีเหลือครับ โชคดีไปครับที่โดนเฉียดๆนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไร ไป อันนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ น่าจะยังไม่กล้าออกครับ นี่ครับ กำลังโผล่หัวออกมาแล้วครับ น่าจะยังกลัวๆอยู่ ไปแล้วครับ ถือว่าโชคดีนะครับ รอดมาได้ครับ ไป ไปแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ